ร้อยบนรถ่อนก็ได้นะครับี๋ยวกลับมาเปลี่ยนห้องน้ำด้านนู้นนะครับแลกับเป็นเรือเป็นบ้านนะขอ,อไปลูกฝาตรงกลางด้านนอกนะครับ <S <S แล้วก็กลับมาทานอาหารอาหารจะเป็นอาหารทะเลอาหารใต้พื้นบ้านบนกระชังปลานะครับแล้วก็ติดทิปด้วยการล่องแพเปลี่ยนกลับมาแต่วันเนี้ยสภา,านนพอากาศดีท่าน้ำสวย แบบที่เล็ที่นูวี้อบมบก่อนแก่เด็กๆเลสอ้ามองมาหน่อยมองมาหน่อยมองมาหน่อย

lên rồi lên rồi lên tay nuôi tay băng à đen rồi, đen rồi, đen rồi. กอเชิญชวนพี่น้นองมาเที่ยวคงจุมจวนครงลันนู้นนะครับรับรองว่ามีความสนุกแน่นอนหนึ่งนั่งเรือพีษจชมระบบนิเวศปุกป่าโครงการแล้วก็มทมกิจกรรมลงไปเปียก ครบเสร็จเลยของเราจะมีความสนุกขึ้นเลยดินมันจะชังได้เลยครับจยุกหยุดวะะนดันละโน่นว่องฟัวกระเปอร์กระเปอร์จะวันละนองครับ